สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะวันนี้สามรอบสามรายการสามเวทีแต่ว่า คลิปนี้เป็นคลิปของมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่สองมีนาคมนะครับเดี๋ยวจะถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าบ่ายสองครึ่ง ซึ่ง เปิดหัวคู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือ เปิดหัวคู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับมวยรอบปูนเสือสายบีครั้งที่ยี่สิบสี่ใครแพ้ตกรอบระหว่างลุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง กับทางด้านของนำโชคบุญลานามวยไทย รุ่งทะยานฟ้าเป็นเด็กโคราช แต่ว่าไปดังอยู่ที่เชียงใหม่ต่ออยู่ประจำที่สนามมวยเชียงใหม่ ก่อนหน้าที่จะมาต่อยมวยรอบปูนเสือเนี่ยห้าไฟห้าน็อกเลยนะ เพิ่งจะมาสะดุดล่าสุดเนี่ย แพ้ให้กับทางด้านของยอดบัวงามลูกกันทะลัก ทางด้านของรุ่งทะยานฟ้าเป็นมวยขวา อาวุธมวยหนักแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแล้วศอกอันตรายนะครับมวยขวาท้าดวลเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจอกับนำโชคบุญลนามวยไทยซึ่งเมื่อเช้ามาเกินเยอะมาก มาเกินสี่ปอนด์นะแล้วต่อยคู่แรกต่อยบ่ายต่อยคู่แรกผมว่าไม่น่ารอด ผมว่าไม่น่ารอดวันนี้นะครับ ใสที่สุด ก็คือทางด้านของรุ่งทะยานฟ้าและเพอเพอดีไม่ดีมีโอกาสได้ลุ้นนับน็อกด้วย นะคู่แรกเลยไปรุ่งทะยานฟ้าน่าจะแบที่สุด เพราะว่านำโชคบุญลนามวยไทยเนี่ย รูปร่างก็เล็กกว่า รูปร่างก็เล็กกว่าน่าจะเป็นตัวแจกแต้มน่าจะได้กลับบ้านก่อนคนแรกของสายนี้นะครับไปที่ทางด้านลุงชัยยานฟ้านะครับลุงทะยานฟ้าครับคู่แรกของมวยไทยเจ็ดสีวันนี้แล้วก็คู่ที่สองครับยอดบัวงามกับทางด้านของยอดเหล็กแหลม ยอดบัวงามลูกกันทะละ อยู่ที่เดียวกับยอดชนะศึกที่ต่อยไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อยกับยอดเหล็กแหลมพอพิมพรพอพิมพรอะไรนี่แหละหรือว่าต่อพิทักษ์ชัย ค่ายนี้เมื่อก่อนเคยมีมวยดังนะของพี่ไหม ดับไหมอะแต่ตอนนี้ก็เป็นนายร้อยไปแล้วล่ะยอดบัวงามลูกกันทะละกับทางด้านของยอดเหล็กแหลมเนี่ย ผัดกันน็อกกันมาคนละทีครั้งแรกยอดบัวงามชนะน็อกยอดเหล็กแหลมที่ราชดำเนิน นะ ครั้งที่สองทางด้านของยอดบัวงามไปพ่ายน็อกให้กับยอดเหล็กแหลมที่ร้อยเอ็ด ที่ร้อยเอ็ดนะครับยอดบัวงามเนี่ยเป็นมวยสารคามส่วนยอดเหล็กแหลมเป็นมวยร้อยเอ็ดก็ไปแพ้ในบ้านของยอดเหล็กแหลมวันนี้ต่อยกันมาอีกทีที่ช่องเจ็ดสีต่อยในมวยรอบปูนเสือชนะเข้ารอบ ชนะเข้ารอบนะครับ ยอดบัวงาม มวยขวาทรงมวยยังไม่เท่าไหร่แต่หัวใจสู้แล้วดื้อมากด้วยนะครับ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ต่อยกันที่ราชดำเนินวันนั้นผมนั่งดูถ่ายทอดสดสามยกเนี่ย โดนแข้งโดนศอกแกว่งไปแกว่งมาแต่ว่ามันเดินไม่หยุดแล้วพลิกกลับมาชนะน็อก เป็นมวยที่ทะเลาะไม่เลิกวันนี้ต่อยกับทางด้านของยอดเหล็กแหลมซึ่งก็ใช้สีเสื้อพอพิมพรพอพิมพรอะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้นี่ก็สูงยาวนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอันตราย นะแต่ว่ามันติดทรงถอยไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ ติดทรงถอยนะครับไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ทางด้านของยอดเหล็กแหลมห้าไฟก็ห้านอกเหมือนกัน ห้าไฟห้านอกเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดนในยอดบัวงามน็อกอยู่ไฟนึง นะก็ คู่นี้ได้เสียผมบอกให้เลยว่าได้เสียนะครับได้เสียได้เสียแต่วันนี้ผมออกทางด้านของยอดเหล็กแหลม ออกทางด้านของยอดเหล็กแหลมนะครับอ่ายอดเหล็กแหลมแต่เพียงแต่ว่ายอดเหล็กแหลมต้องทำใจนะติดทรงถอย ติดทรงถอยไม่ค่อยเดินอาวุธดีรูปร่างดีโครงสร้างดีเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายอันตรายนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยเดิน แต่ผมออกยอดเหล็กแหลมนะเพราะว่าทางด้านของยอดบัวงามเนี่ย ทรงมันยังไม่เท่าไหร่แต่หัวใจมันสู้และมันดื้อนะครับน่าจะโดนทางด้านของยอดเหล็กแหลมก่อนแหละถ้าใครอยู่ตัวดีก็ออกตัวนะแล้วก็คู่ที่สามคู่รองของมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ต้องบอกว่านี่ก็สุดๆเหมือนกันเป็นคู่เอกได้สบายมากแต่เขาเอาวางเป็นคู่รอง คู่เอกได้สบายมากเพชรประภาพร ลูกมันใหญ่สอเดชพันธ์ของท่านรองเชษ รองเชษคุมซ้อมเองเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น และโปรแกรมเหมือนกับคอนเสิร์ตเลยโปรแกรมของค่ายสอเดชพันธ์ตอนนี้เดือนมีนาคมเต็มหมดแล้วทุกตัวมีโปรแกรมหมดนะครับ คุมซ้อมเองคุมอะไรเองทุกอย่างเพชรปาภาพรลูกชายของพิชาติเสมอไหนปอชัยวัฒน์ทุกคนรู้อยู่แล้ว นะสองปีสิบแปดไฟ แพ้อยู่คนเดียว เพชรปาภาพรสองปีสิบแปดไฟแพ้อยู่คนเดียวแพ้เพชรนับเอกแล้วตามแก้มือได้ แต่ว่าสองไฟล่าสุดเสมอยอดบัวงามเสมอกับเดชพานุที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย นะเพชรปาภาพรนี่คือดาวโลดดวงใหม่จากโนเนมเลยขึ้นมาเป็นคู่รองขึ้นมาเป็นคู่เอกช่องเจ็ดสีแล้ว แล้ววันนี้ต่อยในบ้านมวยขวาเตะเข้าในดี ต่อยในบ้านแต่เบอร์มวยเนี่ยเป็นรองนะครับเบอร์มวยเป็นรองนะครับต่อยกับปั้นทองสจเปียกไทยชห้าพยัคฆ์ ดาวดังในสังกัดของกลุ่มพลังใหม่เบอร์ต้นเลยวันนี้ส่งไปเป็นคู่รองของช่องเจ็ดสีตัวนี้ซ้ายหนักซ้ายแรงซ้ายเนียนซ้ายแน่น เป็นมวยซ้ายซ้ายแข้งซ้ายเนี่ย แน่นเปี้ยเลยแข้งซ้ายหนักแรงนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายซ้ายฉ่ำเลยแหละซ้ายทางเดียวได้เบอร์มวยเพียงแต่ว่าเป็นทีมเยือน เพียงแต่ว่าเป็นทีมเยือนซื้อขายได้ซื้อขายได้นะครับซื้อขายได้ซื้อขายได้ผมออกกับมันทอง แล้วก็คู่เอกยอดกตัญญูกับทางด้านปีใหม่ปีใหม่หายไปเพิ่งจะกลับมาได้สามสี่ไฟ ล่าสุดชนะปานเพชรวันนี้ต่อกับยอดกตัญญูยอดกตัญญูนี่คือซุปเปอร์สตาร์หรือว่า